แตกร้าวเนี่ยพี่อยากลองว่ามันไม่ไม่ไม่ต้องเหน่อขนาดนั้น คนมันแตกร้าวจริงๆมันจะเป็นยังไง แบบนี้เลยแบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังหน่อย
เมโลดี้เดียวกับกีตาร์เลยเหรอฮะ หรือว่าจะตัดลายกีตาร์ออก
ใช่พี่ตัดคนเล่นออกไปเลยพี่
อ๋อ
เออคนเล่นพี่ตัดออกไปแล้วพี่พี่ไม่เอา
พวกมันอีฟึดๆได้อยู่ใช่ไหมผม
เพื่อนไม่ใช่เสียงมือเลยเสียงหายใจมึงอะ
เอามันเอาออกนะครับ
ใช่ไหม อ่ะเราเทคนี้มันบู๊หน่อย ขอแบบโศกนี่หน่อย
ถ้าให้นิยามเพลงนี้สำหรับแพรนะคะเป็นเพลงที่แบบ เป็นแสงแล้วกัน แสงอาทิตย์แสงตะวันจริงๆเพราะว่าตอนที่ร้องเพลงนี้ เราเหมือนเราเห็นแสงอะไรบางอย่างที่ มันเติมไฟให้ตัวเราจริงๆค่ะ
ครับก็หลังจากน้องแพร ออกมาผจญภัยกับโลกกว้างได้สามซิงเกิลนะครับก็คือปีกหักคลื่นแล้วก็โฮมสเตย์ครับ ก็มาถึงเพลงที่เราตั้งใจว่าจะอยากให้แพรมีเพลงช้าที่ลงลึกถึงความรู้สึกมากๆจริงๆในส่วนลึกของน้องแพรมันคืออะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้ก็ได้พี่หมูทำทำนองขึ้นมานะ
เพลงนี้มันมีความพิเศษเพราะว่า ผมไปแต่งที่ตอน ไป outing ของทีม Mango ที่ครั้งล่าสุดนะครับ ก็คือไปแต่งกันที่ทะเล เราคุยกันไว้ตอนนั้นว่าเราอาจจะลองไปแต่งเพลงกันที่ทะเลดูซิว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะแบ่งเป็นทีมทำนองกับทีม โปรดิวเซอร์ทีมเนื้ออะไรเงี้ยฮะก็แบ่งเป็นกลุ่มๆไป ไปลองแต่งที่ตรงที่ทะเลเลย ข้างหน้านี่เป็นทะเลเลย ก็อยู่ในห้องที่มันมองเห็นทะเลครับก็เลยขึ้นทำนองมาจึ้ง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 
แล้วก็ วันนั้นที่เราคุยกันพี่เหนือก็เสนอคอนเซปต์ขึ้นมาว่าน้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มโอ้พอเหนือพูดงี้มาเออเราก็ชอบตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วเราก็คิดคอนเซปต์กันว่ามันคืออะไร
ฟังเมโลดี้นี้ครั้งแรกเนี่ยตอน Song Camp ที่ Song Camp มันน่าจะมีแค่คอนเซปต์แต่ยังไม่มีเนื้อกับเมโลดี้อันนี้ซึ่งกลองมันเป็น slow rock เลยนะเป็นแบบจึกจึกโป๊ะจึกจึกมาแบบร็อกร็อกนิดนึงอะไรเงี้ยจนเนื้อเสร็จ พี่กบก็เลยอยากให้ทำดนตรีให้ soft ลงมาดูเหงาขึ้นไม่กระแทกกระทั้นเหมือนตัวตัว demo แรกอะไรเงี้ยซึ่งพอพอมันเป็นเวอร์ชันเนี้ยก็โอ้มันมันก็มาไกลเหมือนกันครับประมาณนึงเลยจาก demo แรกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมาโดนกับเสียงแพรด้วยแบบเหมือนมันพาเพลงนี้ไปไปอีกที่หนึ่งเลยอะ
ตอนที่ได้ฟัง demo เพลงนี้ครั้งแรกแล้วก็อ่านเนื้อเพลง คือรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเพลงของเรานึกไปถึงภาพตัวเองตอนที่เรามาในเมืองมาตามหาความฝันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราจะเจอคำว่าจริงใจหรือคนที่จริงใจอ่ะ ยากคือเพลงมันจะ ใช้คำเปรียบเปยแบบว่าเหมือนเราเป็นต้นหญ้าที่รอแสงตะวันอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าตอนที่หนูอ่านเนื้อเพลงครั้งแรกอ่ะ หนูเปรียบตัวเองเป็นต้นหญ้าแล้วแสงตะวันก็คือแบบพี่ๆในทีมจริงๆนะคะเราก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่หาความฝันมานานอะไรเงี้ยมีพี่ๆที่เข้าใจแล้วก็ให้ ความรักผ่านความตั้งใจในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออมันอบอุ่นดีจริงๆ แล้วก็เพลงนี้มัน remind ไปถึงแฟนคลับด้วย เออเราเป็นแค่ต้นหญ้าต้นหนึ่ง แต่ว่าแฟนคลับครอบครัวแล้วก็พี่ๆทุกคนใน Mango Team เลยจริงๆค่ะ ที่แบบ หนูรู้สึกว่าเออชีวิตเราเจอคำว่า จริงใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะตอนที่ผมแต่งมันก็ก็เป็นเพลงเศร้าๆเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยฮะเพลง เพลงช้าได้เนื้อเพลงได้น้องแพรมาถ่ายทอดแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเพลงนี้มันไป ไปอีกที่หนึ่งที่มัน ผมว่ามันลึกกว่าเดิมแล้วก็ มันมีอารมณ์แบบ มากมายเลยอ่ะมันมันในนั้นมันทั้งเนื้อเพลงทั้งอารมณ์ของน้องแพรอะไรเงี้ย
สุดท้ายเราก็มองว่า แพรก็เหมือนกับหยดน้ำค้างหยดบางๆหยดหนึ่งที่ รอแสงอาทิตย์ยามเช้า เพื่อมาทำให้ความเศร้าในหัวใจมันระเหยออกไปอะไรเงี้ยเมื่อได้คอนเซปต์นี้แล้วก็ก็ลองลงปากกาดูปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรแล้วก็ก็ให้น้องแพรมาลองร้องดูแล้วสุดท้ายก็พอมันอยู่ในเสียงน้องแพรมันอยู่ในร้องแพรร้องมาจากหัวใจจริงๆมันก็เป็นเพลงของน้องแพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เฮ้ยอยากลองโรเจอร์ว่ะ เพลงนี้โอเค เอาพี่ปามา เพลงนี้มันต้อง ใช้ยี่ห้อที่เราไม่คุ้นเคย อ้วน ได้ยินอ้วน
ครับ
อย่าหลับสิ
เออไม่ไม่ไม่หรอกครับ
เอ่อโอเค กูมาแล้ว
ครับ
กูกินข้าวแล้ว กูโดนกูแน่ เอ่อตอนนี้มันมันเท่ากันหมด
ครับ
เราว่าเน้นเบสตึง ตึง
อืม
ตึงอ่าเน้นเน้น อ่า no no ไม่ไม่เน้นไม่เน้นเบสสดตึง ตึง ตึงเน้นเน้นเน้น ตึง อ่าเน้นสายล่าง ใช่
เอาเลยครับ
ใช่ใช่ ไม่ต้องสายบนไม่ต้องลงรัง ใช่สายบนต้องเบาๆ ใช่มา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  ค่อยๆค่อยๆไป ยังมีอยู่ไหม ตึงตึง ตึงตึงตึงอะไรเงี้ยนะ ตึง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 มันจะเดินอยู่ไม่ต้องตามกระเดื่อง เดินแทนกระเดื่องไม่ต้อง โอ้พอเบสจริงแล้ว รู้เรื่องเลย โอ้ย ได้ยินผมไหมพี่โจ้ เพราะจังเลย ได้ยินแล้วใจจะขาดเราแพ้เสียงไวโอลิน <laughs> ยังไม่ใส่ยังยัง วางยากูเนี่ย สำลีโนสำลีมุกี้อยู่โน ไปดูเขามา
อันนี้ถือเป็นการทดลองครั้งแรกเลยป่ะครับพี่กบ
อ๋อเขาทำเห็นเขาทำกันครับ
อ๋อ อยากลองดูป่ะ
เออไม่ไม่อยากเท่ เดี๋ยวเท่เขา ปามาตรงนี้ก่อนเหรอ ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ เราคิดว่าไงในมุมคนเล่น
เอ่อเพลงเพลงเนี้ยโอเคครับเพลงนี้ผมว่าโอเคแต่แค่รู้สึกว่า crescendo ตรงตรงท่อนตรงจบมากเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม
ไม่รู้ในในมุมพี่กบคิดว่าไงฮะ
พี่ว่ามันได้อารมณ์ดี <laughs> ใช่คือมันมันมันโอ้มันเข้าแล้วนะที่เลือกจากแล้วมันใช่เลยอ่ะพี่ว่าใช่
อ๋อมันมันโอเคใช่ไหมครับ อ๋อ
เราไปเราเดินหน้าไปต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา คาใจอะไรเดี๋ยวมาว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
พี่อยากรู้ว่าในฮุก พอ มันจะจบแบบจบเพลงนี้มันจะเป็นยังไง อ่ะเราว่าเทคนี้มันบู๊หน่อย ขอแบบโศกกว่านี้หน่อยนี่มันเน้นไปหน่อย เราชอบเทคหนึ่งไม่ชอบเทคแรกมันมีความแบบ ไม่มั่นใจมีความแบบเกรงเกรงกลัวกลัวแต่ชอบมันได้อารมณ์ อ่าแล้วแล้วท่อนท่อนโซโล่ไม่ต้องตึงตึงตึงเนาะ ท่อนโซโล่ เดินปกติ
ปกติครับผม
ใช่ไหมอ๋อโอเคแล้วก็พอจบจบเบรกก็ ยังมียืดหนึ่งให้เราหน่อยคอร์ด
ดืน
ยังเดี๋ยวไม่ขาด
เอา ไอ้ตรงคอร์ดสี่เหมือนลง
แช่ไปเลย ไม่ได้
ถ้าถ้าจะเอาตัวนี้ต้องเปลี่ยนสายพี่
อืม
มันต้องเป็นเปลี่ยนเป็นสายใหญ่กว่านี้แล้วก็จูน
แหม จะเอาสายกีตาร์เนี่ยผม Music Arms ก็สามารถช่วยได้นะครับเนี่ย ครึ่งเดียวเลยนะ เอาเลยไหมโทรเลยไหม
เออโชว์ระบบเป็นโทรปุ๊บมาห้านาที
โอ้ผมอยู่อ่อนนุชครับประมาณสองชั่วโมง
ไม่ได้อ่าน
ให้มันแบบ
อ่า
ไม่ให้เป็นให้ไม่ให้ พจน์ลองบอกเขาหน่อยดิ อ่ะพจน์ลองพจน์ลอง produce หน่อย
<laughs> ไปมี produce แล้ว โจโจไอไอไอตอนท้ายอ่ะที่มันเป็นตื้อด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 ื้ออะถ้ามันมาตั้งแต่หัวฮุกเลยได้ป่ะ เหมือนเหมือนเหมือนสีเป็น
หัวฮุกเหรอ
sequence มาอะไรเงี้ย ดาดาดาสสมมติเป็นเป็น rhythm อ่ะมันจะเป็นตาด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 าใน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 ตรงที่กลองมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่อาจจะฝากโจ้ บิดไปตามคอร์ดอะไรเงี้ย
โอ้ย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  แบบนี้เลยแบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังหน่อย
พอพอมันพอแพรมัน มันมีไอ overtone งึ่งอ่ะ
ครับ
มันเป็นตัว
อ่ะลองดูดิ อ่านิ้วชี้ สายหนึ่งไม่ต้องเน้นมากเลยพอ เริ่มเริ่มวิ่งวิ่ง ดื้อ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 ถ้าตรงนี้ไปอยู่ในฮุกได้ไหม
ได้ครับ
โต๊ะตึงตึงตื้อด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 ื้ออะไรเงี้ยไม่รู้พี่เหมือนได้ยินเดี๋ยวเมื่อกี้ดีมากเลยอะ
โอเค
ลองลองลองดูนะ
พวกมันไอ้ฟึดฟึดได้อยู่ใช่ไหมผม
โอ้ย ฟึดฟึดเนี่ยพวกธรรมชาติ
ชอบชอบโอเค
ฟึดฟึดไม่ใช่เสียงมือเลยเสียงหายใจมึงอะ
เอามันเอาออกนะครับ
ได้ไหม
ไม่พอต้องกั้นหายใจด้วยตอนเล่นยาวเลยสองสองนาที
ไม่โอเค โอเค ไม่ไม่ไม่
balance ไม่น่าจะ
ใจวันนี้ครับ
สวัสดีครับ เราเราว่าโอเค
ตอนตอนจบจะต้องเมโลดี้เดียวกับกีตาร์เลยเหรอฮะ หรือว่าจะตัดลายกีตาร์ออก
ใช่พี่ตัดคนเล่นออกไปเลย
อ๋อ
พี่เออคนเล่นพี่ก็ตัดออกไปแล้วพี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เลิกคบเลยตอนนี้ เมื่อเมื่อโจมาพี่ก็เลิกคบเลย ตกกระป๋องไปแล้ว
ไหมคนที่ไม่ทำให้ฉันต้องเตกราวยังมี
น้ำนี่
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวพี่เลือกอะไรนิดเดียวนิดหน่อยของพี่พอละ
โอเคครับ
thank you จ้ะ
ถ้าให้นิยามเพลงนี้สำหรับแพรนะคะเป็นเพลงที่แบบ เป็นแสงแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าแพรชนานี่จะออกเพลง อย่างซิงเกิลแรกก็ปีกหักก็พูดถึงท้องฟ้า ลมอะไรเงี้ยแล้วก็คลื่นก็เป็นทะเลเป็นน้ำโฮมสเตย์ก็หนูเปรียบเป็นดินเป็นความติดดินบ้านๆส่วนเพลงนี้หนูให้เป็นแสงค่ะแสงอาทิตย์แสงตะวันจริงๆเพราะว่าตอนที่ร้องเพลงนี้ เราเหมือนเราเห็นแสงอะไรบางอย่างที่ มันเติมไฟให้ตัวเราจริงๆค่ะ ตั้งแต่แรกเลยที่ได้เจอพี่ๆทีม Mango นะคะก็รู้สึกว่า ได้ก้าวเข้ามาสู่แบบ การทำเพลงแล้วก็กระบวนการการสร้างผลงานจริงๆเราได้มีส่วนร่วมในทุกๆกระบวนการแล้วก็ได้เป็นตัวเองได้ใส่ความคิดตัวเองเข้าไปก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากๆค่ะเพราะว่าพี่ๆก็เปิดใจเปิดรับทุกๆอย่างในตัวเราจริงๆค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำคำสอนที่ไปใช้ได้จริงๆได้พัฒนาตัวเองจริงๆรวมถึงเป็นแบบเหมือนพี่ชายที่อยู่ข้างๆด้วยอะค่ะ โห เคี่ยวสุดเหรอคะ เคี่ยว ก็ต้องพี่กบล่ะค่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน พอแล้วพอแล้ว
มาตั้งไกลพี่
เออไปไป เอาแถมแถมแถมหน่อยแล้วกัน
แกก็จะแบบว่า ชอบกวนๆอะค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตกแต่งมากกว่านี้เลยนะพี่ว่าอารมณ์นี้ชอบที่สุดละมันก็แบบมีแค่เป็นเป็นรอบแรกเนาะก็ยังมี เอ่อสงสัยไปกินแคบหมูมามั้ง
แคบหมู
ว่าคอสักสากนิดหนึ่งหรอไม่มีใช่ไหม
กวนๆแล้วก็ให้คำแนะนำแบบเชิงแบบด่าๆด้วยนิดนึง แต่ว่าก็ตลกดี
แต่แฝงมาด้วยความรัก
ใช่ค่ะมันก็แบบตลก
อ่ะงั้นเทคนี้เอาแบบร้องแบบเวอร์ชั่นหัวเราะแบบนี้
ฮะ
กอดไว้หมอนนะกอดไว้เออกอดไว้เออ ความรักที่เปียกปอนกอดหมอนทั้งน้ำตา มามา เนี่ยแล้วกูก็พามึงหัวเราะแล้วมึงก็จะร้องไม่ได้อีก เออ
ไม่เครียดเลยค่ะแบบเขาทำให้เราไม่เครียดเลยค่ะใช่
อ่ะไปมึงกลับบ้านไปถ้างั้น
ฝนเอ้ยทำไมจึงตกเพราะว่ากบมันร้อง
กูก็อุตส่าห์จะบิวให้ซึ้งเออมึงก็มากบร้อง ตกจริงๆเหมือนแบบฟ้าฝนเขาเป็นใจให้กับเพลงนี้สบายๆไม่ต้องแบบพามันไปจบไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
ได้
เออแล้วก็ เออ
ตา
อืม แล้วก็ ลองแตกร้าวเนี่ยอยากลองว่ามันไม่ต้องเหน่อขนาดนั้นถ้ามันแตกร้าวจากความรู้สึกจริงๆมันจะเป็นยังไงวะลองโน้ตตรงนี้ให้พี่นิดนึงยังมีอยู่
อยู่ไหมคนที่ไม่ทำให้ฉันต้องแตกร้าวข้ามคืนไปใช้ชีวิตรอคำว่าจริงใจไปยังเลื่อนลอย ดังต้นหญ้าที่รอแสงดวงตะวัน
ค่ะแพรชนานะคะ ก็ขอฝากเพลงน้ำค้างบนหญ้า น้ำตาบนแก้มด้วยนะคะ โหแค่พูดชื่อเพลงนี้ก็คือ คน อุ้ย
ไฟดับ
แสดงว่าเพลงนี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพลงนี้
ไฟดับ
ค่ะแพรชนาขอฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เพลงน้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มนะคะ อยากบอกเลยว่าเพลงนี้นะคะ จะเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนจริงๆนะคะ รวมถึงแพรชนาด้วยนะคะ
จริงๆคนเราเวลามันสิ้นหวังครับมันมักจะรอใครสักคนที่มาทำให้ความเศร้าความหวังมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้ความเศร้านั้นมันหายไปผมว่าทุกคนทุกคนจะมีโมเมนต์นี้นะไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งมาจากไหนสุดท้ายเราก็มันจะมีบางช่วงบางมุมของชีวิตที่ไม่ต่างจากน้ำค้างหยดนั้นที่รอใครสักคนมาทำให้มันระเหยไปก็คิดว่าทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้ก็จะรับรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราเข้มแข็งแค่ไหนอ่ะเราก็มีวันที่เราอ่อนแอแล้วก็เราก็มีวันที่รอใครสักคนมาฉุดดึงให้เราลุกขึ้นเดินต่อไปครับ
ได้ฟังที่อัดเครื่องจริงครบทุกเครื่องแล้วเนาะทั้งกลองสดทั้งไวโอลินอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเพลงมันก็เดินทางไปอีกที่หนึ่งตอนนี้ผมว่ามันลึกกว่าเดิมแล้วมันก็กว้างกว่าเดิมด้วยผมว่ามันมันสามารถตีความได้หลายอย่างทั้งในเนื้อเพลงเนี่ยมันมันพูดถึงคนที่เคยสิ้นศรัทธาในความรักอะไรเงี้ยแล้วยังมีอยู่ไหมคนที่แบบคนที่จะรักกันจริงๆอะอะไรเงี้ยพอเพลงมันเสร็จทุกเครื่องแล้วผมว่ามันน่าจะถูกใจหลายๆคนที่แบบมีความรู้สึกเหงาอะไรเงี้ยซึ่งวันก่อนก็เปิดให้แฟนฟังในรถอะไรเงี้ยฮะเพลงที่เป็น demo อยู่นะเปิดวนอยู่งั้นน่ะแฟนไม่ยอมเปลี่ยนเลยฟังแล้วก็นั่งซึมอยู่แล้วบอกเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แบนมีสามีอยู่แล้วนะทำไมอินกับเนื้อเพลงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าแอบเหน็บไปแต่ว่าแฟนก็บอกว่ามันเพราะมากมันน้องก็โอ้ถ่ายทอดออกมาได้แบบว่าเออมันเศร้าแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับน้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มครับ
เนี่ยพอให้ฝากเพลงแล้วก็ <laughs> มันก็จะเขินว่า พอพอจะขายแบบว่า เฮ้ยโอ้ให้ไปฟังนะอะไรเงี้ย <laughs> ฝากผลงานเพลงใหม่เพลงใหม่ของน้องแพรชนาด้วยนะครับ น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มนะครับ อีกหนึ่งผลงานจาก Mango Team นะครับ ก็ฝาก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 ทุย ฝากเพลงนี้แล้วก็เพลงต่อๆไปด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ หรือเปล่านะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของทีม Mango ยุคใหม่ตอนนี้ด้วยนะครับตอนนี้เรามีทีมที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นแล้วก็มีน้องๆมาช่วยเสริมทัพกันแล้วก็ตอนนี้มีผลงานเพลงออกมามากมายก็ยังไงฝากติดตาม Mango แล้วก็ช่อง Song Garden ของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ Mango ของเราก็ถ้าเขายังให้ทำเพลงอยู่เราก็จะทำเพลงต่อไปเรื่อยๆครับก็
โอเคครับ
ครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับเพลงนี้ก็ภูมิใจเสนอมากๆครับ
ซึ่งเจ้าของเพลงอยู่ข้างหลังของเราอยู่นี่โอเค